สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างนัท NRP นะครับ ก็จะมารีวิวชุดเซ็ต 5,500 บาทนะ ครับ เป็นชุดของเวฟ 110i หรือทีมซูเปอร์คัพไม่ว่าจะเป็น 110i ตัวเก่านะครับไล่ตั้งแต่ step 3 step 4 และ step 5 ขึ้นมานะครับยกเว้นในเรื่องของตัว 2021 ตัวล่าสุดนะครับเพราะว่าชุดหัวตัวนี้จะไม่สามารถจับใส่ได้นะครับจะเป็นงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของชุดนี้นะครับก็จะเป็นขนาด ไล่ตั้งแต่ 50 มิล 51 มิล 53 54 นะครับที่จะอยู่ในเซ็ตราคานี้นะครับ 5,500 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมมานำเสนอในเรื่องของตัวสินค้าก่อนเนาะสินค้านะครับก็จะมีในเรื่องของเสื้อลูกแหวนนะครับจะเป็นตัวงานลูกแหวนหัวนูนไมตอน X นะครับก็ตอนนี้ผมได้จัดการปาดเซ็ตหัวลูกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของฝาสูบนะครับก็จะทำการ ทำวาล์วเปิด port เซตเบ้าฝาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของสปริงวาล์วนะครับ ที่สามารถรองรับกำลังเครื่องยนต์ในเซตนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยเอาไปใส่กับกล่องเปิดรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง remap นะครับหรือกล่อง AVI Tech นะครับหรือเป็นของแบรนด์อื่นก็ได้หมดนะครับสปริงวาล์วชุดนี้สามารถรองรับได้ถึง 12,000 รอบหรือ 13,000 รอบเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของหัวฉีดนะครับหัวฉีดนี่ผมจะจัดให้ตาม step ตามสเปคน้ำมันเชื้อเพลิงที่ลูกค้าต้องการใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ส91แก๊ส95 E20 E85 นะครับเบอร์หัวฉีดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับเวลาผมจัดสินค้าให้นะครับแล้วก็จะมี camshaft นะครับก็จะเป็นงาน cam ของ แบรนด์ผมเองนะครับก็คือเราสร้างงานเองนะครับตาม step ตามสไตล์ของ ตัวสินค้าผมนะครับ ที่ผมเคยไล่อยู่นะครับแล้วก็ประเก็นชุดบนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซีลก้านวาล์วนะครับประเก็นตีนเสื้อประเก็นฝาทองแดงนะครับโอเคเนาะนะครับชุดนี้นะครับก็ใน step ชุดนี้นะครับลูกค้าได้สั่งไว้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกใช้น้ำมัน E20 นะครับเพราะฉะนั้นการปาดหัวลูกสูบแหวนเนี่ยก็จะเป็นทรงเรียบนิดนึงนะครับแล้วก็ มีการเปิด port เซตเบ้าให้นะครับเก็บรายละเอียดในเรื่องของปากทางเดินเข้าทางเข้าของอากาศนะครับแล้วก็ทางออกของอากาศนะครับนั่นก็คือไอเสียแล้วก็ฝั่งไอดีเนี่ยนะครับก็จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า นะครับทุกวันนี้นะครับผมบอกได้เลย ของดีไม่พอ ต้องมีรายละเอียดเข้าไปด้วยนะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับก็ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับช่างนัท NRP นะครับมีรายละเอียดให้หลังการขายนะครับตาม step ตามสไตล์ของตัวผมเองนะครับนั่นก็คือซื้อง่ายขายจริงไม่ทิ้งลูกค้าพร้อมให้คำปรึกษาหลังการซื้อขายโอเคครับผมสำหรับรีวิวนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ